หย่อมความอากาศต่ำพุ่งเป้าเริ่มแล้ววันนี้ประเดิมวันแรกเตรียมรับมือ ประกาศศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่ภาคใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติแอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคมโดยในวันนี้ แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงรวมถึงภารกิจการติดตามในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและการพยากรณ์อากาศในอีกสิบวันล่วงหน้ารวมถึงเส้นทางของพายุโซนร้อนรายจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับซึ่งในวันนี้ทางด้านสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคมโดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณเกาะบอร์เนียวอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณชายฝั่งของบริเวณประเทศมาเลเซีย ในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม และเคลื่อนผ่านมายังประเทศมาเลเซียทางตอนบน ลงสู่ทะเลอันดามัน จะส่งผลทำให้ภาคใต้ทางตอนล่างมีฝนเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส รวมไปถึงบริเวณจังหวัดสงขลา สตูลพัทลุงนครศรีธรรมราชและตรัง อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ทั้งนี้ขอให้ติดตามการคาดการณ์พยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุกันนะครับส่วนในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุโซนร้อนราย ซึ่งนะครับในขณะนี้อยู่บริเวณด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งในขณะนี้ได้พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่นรายแล้วนะครับ ซึ่งพายุใต้ฝุ่นรายในขณะนี้อยู่บริเวณด้านตะวันออกเฉียงใต้ของฟิลิปปินส์ ละติจูด แปดจุดเก้า องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสาม องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับโดยพายุลูกนี้เคลื่อนตัวมุ่งหน้าฟิลิปปินส์ทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง และจะส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศฟิลิปปินส์มีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ในช่วงกลางดึกของคืนนี้นะครับ สิบห้า ธันวาคมจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมซึ่งนะครับในขณะนี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศฟิลิปปินส์ได้ออกแจ้งเตือนในด้านของการอพยพผู้คนออกจากที่เสี่ยงภัยแล้วนะครับรวมถึงในด้านของพายุใต้ฝุ่นลายจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางในช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หลังจากนั้นในด้านของพายุใต้ฝุ่นลูกนี้มีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งหน้าลัดเลาะชายฝั่งประเทศเวียดนามจะทำให้เวียดนามในบางพื้นที่มีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางเกิดขึ้นนะครับ แต่เนื่องจากในระยะเวลาดังกล่าวจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้รวมถึงประเทศไทยทางตอนบนจะทำให้มวลอากาศเย็น แผ่ลงมาปกคลุมและเริ่มทำลายโครงสร้างในด้านของตัวพายุนะครับให้อ่อนกำลังลงแต่ถึงอย่างไรก็ตามก่อนที่ในด้านของพายุใต้ฝุ่นจะอ่อนกำลังลงก็จะมีผลกระทบทำให้บริเวณเกาะไหหลำมีฝนตกหนักรวมถึงประเทศจีนทางตอนใต้รวมถึงประเทศไต้หวันโดยนะครับไต้ฝุ่นลายคาดว่าจะมีผลกระทบต่อบริเวณประเทศกัมพูชาและบริเวณประเทศลาวด้านตะวันออกให้ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับส่วนบริเวณประเทศไทยอาจจะมีครึ้มมีเมฆมากรวมถึงอาจจะมีฝนรินปรอยๆเข้ามาในบางพื้นที่นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามในด้านของลมหนาวหรือบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะเป็นปัจจัยหลักที่จะกำหนดชี้ชะตาในด้านของตัวพายุใต้ฝุ่นลายว่าจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใด หากในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงในช่วงนั้นพอดีในด้านของตัวพายุใต้ฝุ่นลาย อาจจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งหน้าเวียดนามกัมพูชาลาวก็เป็นไปได้นะครับแต่จากการคาดการณ์ของโมเดลขณะนี้ ในด้านของตัวพายุใต้ฝุ่นลายยังไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับขอให้ติดตามในด้านของการคาดการณ์โมเดลอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ส่วนในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศบริเวณประเทศไทยนะครับในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้และจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ โดยในวันนี้อุณหภูมิลดลงได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นรวมถึงอากาศหนาว ส่วนนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกยังคงมีอากาศเย็นและในบางพื้นที่ของวันนี้เริ่มมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้านะครับ เนื่องจาก ในระยะหลังจากนี้ สิบห้า สิบหก จนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมบริเวณความอากาศสูงหรืออากาศเย็นจะถอยร่นขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้เวียดนามทางตอนบนอุณหภูมิบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดดอยของภาคเหนือในวันนี้จะมีอากาศหนาว อากาศหนาวจัด ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ในระยะนี้ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ จะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวเข้าปกคลุม จากบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง เข้าใกล้เกาะบอร์เนียว มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก เข้าปกคลุมมาเลเซีย และภาคใต้ทางตอนล่าง ทำให้บริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักในบางพื้นที่เข้ามาก่อนนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้นะครับ ส่วนบริเวณภาคเหนือนะครับในวันนี้ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออก สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันนะครับ อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น ประมาณ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในช่วงนี้ และหลังจากนั้นนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ในช่วงเย็นเป็นต้นไป จะเริ่มมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาแบบถี่ยิบนะครับ ถึงบริเวณประเทศไทยทางตอนบน เส้น หนึ่งพันสิบสี่ เฮกโซปาสคาล และ หนึ่งพันสิบหก เฮกโซปาสคาล บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบน จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปนะครับ ในระยะแรก ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมในช่วงเย็นเป็นต้นไป จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนลมกระโชกแรง บริเวณภาคกลางภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ จะเริ่มมีผลกระทบในช่วงวันที่ สิบแปด ธันวาคมเป็นต้นไป จนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม และหลังจากวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นไป ในด้านของลมกระโชกแรง ก็จะค่อยๆลดลงนะครับ ลักษณะเช่นนี้ จากการที่มีลมกระโชกแรงเริ่มเข้ามา ในช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม จะทำให้ในช่วงวันที่ สิบแปด ธันวาคม จะเริ่มมีอุณหภูมิลดลง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆลดลง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบน เป็นลำดับในระยะต่อไป ถึงอย่างไรก็ตามนะครับขอให้ติดตามในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันเป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ